ไปรับพัสดุมาแล้วนะคะ พัสดุที่นี่ส่งซองสีดำๆนะคะ เนาะ มาแกะกันเลย สั่ง อ่า เขาเรียกอะไร ออเดอร์ไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ ลุ้นกัน เหนียวมาก เขาจะมีอีเมลส่งมาให้เราก่อนนะคะ ว่าของถึงไหนอะไรยังไงนะคะ ถุงดำหนึ่งชั้น ถุงดำชั้นที่สองนะคะ แกะแน่นปักพี่น้อง ซองกันกระแทกนะคะ เป็นซองกันกระแทก เขาก็จะมีกระดาษมาให้เรานะคะ กระดาษ ใบบิลนั่นแหละ นะคะ ใบบิล แล้วก็จะมี อ่า อันนี้เป็น อ่า เขาเรียกว่ากระดาษที่เป็นสติกเกอร์ เป็น สมมติของที่เราสั่งซื้อมาแล้วเราไม่ชอบไม่ถูกใจเราก็ส่งกลับนะคะ ป้าโมนาให้เห็นด้านหน้าไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นที่อยู่อะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไร ตาไปรษณีย์ตีกลับอ่ะ เออ นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น เป็น อ่า เป็นการ์ดที่เหมือนทำการ์ดเหมือนทำนองบอกว่าคุณจะถูกใจไหมอะไรเงี้ยกับสินค้าของเขานะคะ เป็นอะไรเอ่ยทุกคน ป้าโมนาอยากเห็นว่ามันเป็นยังไงนะคะ ป้าโมนาซื้อทองนะคะ ทองสิบกรัมของที่นี่นะคะ นี่นะคะ แต่ป้าโมนาอยากได้ยี่ห้อหนึ่ง แต่มันได้ยี่ห้อนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้แค่สิบกรัมนะคะ สิบกรัมแต่เป็นของ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า นะคะ เนาะ อยากได้อีกอันแต่ได้อันนี้ก็สวยดีนะคะ เนาะ สวยดี อยากรู้ว่าเป็นยังไง อยากเห็นอยากสัมผัสว่าเป็นยังไง สะสมนะคะ ค่อยๆสะสมไป อันนี้แค่สิบกรัมนะคะสิบกรัม โอเคค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มาเปิดดูว่ามันเป็นยังไง แต่เดี๋ยวต้องต้องคุยกับลุงอีก เพราะว่าที่ป้าโมนาสั่งอ่ะ มันอีกราคาหนึ่ง แต่อันนี้มันอีกราคาหนึ่ง ก็คือบริษัทเขาเรียกอะไร เอ่อ รูปร่างตราที่เราสั่งมันไม่ใช่ราคา มันไม่ใช่ตรานี้นะคะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน โอเค บ๊ายบาย